สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับป้าอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่องสรรพคุณและประโยชน์ของ ผลไม้ที่ชื่อว่า อินทผลัมนะคะ อินทผลัมเนี่ยเป็นพืชตระกูลปาล์มนะคะ ต้นลักษณะคล้ายๆต้นปาล์มเลยนะคะ ผลก็จะเป็นช่อๆแบบนี้แหละค่ะเนี่ย พวงๆช่อๆนะคะ มีลูกออกมาลักษณะเหมือนลูกปาล์มเลยนะคะแต่มีหลายสายพันธุ์เลยนะคะ สีเหลืองๆที่เห็นนี่ก็จะเป็นพันธุ์บาฮีนะคะ สีแดงๆก็จะมีหลายๆพันธุ์เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นผลที่เขายังไม่สุกนะคะ ทีนี้ประโยชน์นะคะ ประโยชน์เขามีมากมายเลยนะคะ แต่เขาก็มีถิ่นกำเนิดอยู่แถวภาคตะวันออกกลาง เจริญเติบโตได้ดีในอากาศร้อนแห้งแล้งนะคะ อย่างเช่นทะเลทรายอย่างนี้นะคะ อินทผลัมปลูกได้ที่บ้านเรานะคะ ประเทศไทย ปลูกได้และก็ได้ผลผลิตดีด้วยนะคะ โดยเฉพาะแถบภาคตะวัน ออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานเรานะคะ อินทผลัมนะคะ เป็นผลไม้ที่ไม่มีคอเลสเตอรอลเลยนะคะ มี มีไขมันต่ำมากนะคะ อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายเลยนะคะ เช่นวิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก นะคะ มีวิตามิน เค ด้วยนะคะ มีแคลเซียม มีฟอสฟอรัส มีซัลเฟอร์นะคะ โพแทสเซียม เหล็ก แมงกานีสนะคะ มีน้ำมัน โบลาไทด์ด้วยนะคะ อินทผลัมยังเป็นผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูงมากเลย ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน ป้องกันมะเร็งในช่องท้องนะคะ มีฤทธิ์ ช่วย กำจัดสารพิษ ออกจากร่างกายนะคะ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคนะคะ ที่เป็นสาเหตุทำให้เราเกิดโรคมะเร็งในช่องท้องนั่นเองนะคะ อินทผลัมเนี่ยยังช่วยลดความเสี่ยง ของโรคหลอดเลือดด้วย หลอดเลือดในสมองนะคะ เพราะว่าในผลอินทผลัมมีโพแทสเซียมสูง จึงช่วย จึงช่วย เอ่อ ช่วยลดความเสี่ยงในโรคหลอดเลือดในสมองได้นะคะ ช่วยบำรุงเม็ดเลือด ป้องกัน การเป็นโรคโลหิตจาง ป้องกัน และการกินอินทผลไม้อินทผลัมก็ยังช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ ป้องกันการเป็นโรคเบาหวานนะคะ สำหรับ คุณแม่นะคะ ผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์หรือกำลังให้นมบุตรนะคะ การกินอินทผลัมในช่วงใกล้คลอด ก็จะช่วยทำให้คุณแม่คลอดบุตรได้ง่ายขึ้น และคุณแม่ก็จะมี กำลังให้นมบุตรนะคะ ช่วยให้สารในน้ำนมทำให้ลูกน้อยของเราเนี่ย มีสุขภาพที่แข็งแรง อินทผลัมยังช่วยทำให้ระบบการขับถ่ายดีขึ้นนะคะ เพราะว่าในอินทผลัมมีไฟเบอร์สูง มีกากใยอาหารสูง ทำให้การขับถ่ายได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ อินทผลัมเนี่ย ยังเป็นผลไม้ที่ชาวมุสลิมถือว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานให้นะคะ เป็นผลไม้ที่กินได้ในช่วงเขาถือศีลอดนั่นเอง การถือศีลอดของชาวมุสลิมนะคะ ในช่วงถือศีลอดเนี่ยจะทำให้ร่างกายขาด หรือเกิดสภาวะโพแทสเซียมต่ำ การกินอินทผลัมเนี่ย จะเป็นการเติมโพแทสเซียม ให้กับร่างกาย ทำให้ร่างกายได้รับน้ำตาลฟรุกโตสนะคะ ที่ให้พลังงานกับร่างกาย ทำให้ คนที่ถือศีลอดไม่ เอ่อ ไม่เพลียนะคะ ยังแข็งแรงนะคะ อินทผลัมยังมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายเลยนะคะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ การกินอินทผลัมก็ต้องมี ปริมาณที่พอเหมาะนะคะ อย่างหนึ่งวันเราควรจะทานประมาณ สามถึงห้า ผล นะคะ ก็เพียงพอต่อร่างกายแล้ว เพราะเขามีสารอาหารสูงให้พลังงานสูง ให้ประโยชน์มากมายนะคะ ช่วงนี้อินทผลัมนะคะ ออก ผลผลิต มากมายเลย และ ช่วงนี้นะคะ จะเป็นช่วงที่โรคระบาด ทำให้เกษตรกรหรือชาวสวน ที่ปลูกอินทผลัมเป็นจำนวนมากๆ เพื่อทำการส่งออก ประสบกับปัญหาการส่งออกไม่ได้นะคะ ช่วงนี้ ก็จะสังเกตเห็นว่าจะมี รถนะคะ มาจอดวางอินทผลัมขายตามหน้าหมู่บ้านหน้าปั๊มนะคะ ข้างทางถ้าเราผ่านจะเห็นมากมายเลย ซึ่งราคาก็แค่ สองร้อยถึงสามร้อย เองนะคะ ซึ่งราคาเมื่อปีที่แล้วยังกิโลละ ห้าร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน นะคะ ถ้าเป็นเกรดที่ส่งออกนอกนี่ยิ่งจะสูงนะคะ วิธีทานผล อินทผลัมนะคะ เราจะสังเกตดูนะคะ เราต้องกัดด้านยาวนะคะ อย่าไปกัดด้านขวางแบบนี้นะคะ ที่เราแกะออกมาแล้วเนี่ย จะกัดด้านยาวจะ ผลอินทผลัมจะหวาน แต่ถ้าเราไปกัดด้านขวาง อินทผลัมจะฝาดนะคะ เพราะเขาจะมีความฝาดอยู่ที่ตรงก้นนะคะ ส่วนก้นของอินทผลัม ประโยชน์และสรรพคุณของอินทผลัมก็มีมากมายอย่างที่กล่าวมาแล้ว รีบหาซื้อมาทานกันนะคะ และเป็นการช่วยอุดหนุนเกษตรกร ชาวสวนชาวไร่ของประเทศเราที่ส่งออกไม่ได้ เราก็ยังได้กินผลไม้ที่ราคาย่อมเยา จากที่เมื่อก่อนแพงมากเรายังไม่กล้าซื้อกินนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกการติดตามที่ให้กำลังใจป้าอ้อยด้วยดีตลอดมา ขอบคุณมากและสวัสดีจ้า